เป็นประเพณีที่พวกเรานะครับภูมิใจนะครับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับงานยี่เป็งถือว่าเป็นงานที่ มีชื่อเสียงสำหรับพี่น้องคนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ร่ำช่วร่วมสร้างกันมาตั้งแต่ในอดีตนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าได้รับการตรวจค้นหาโดยระบบ เอ ที เค หรือ Antigen Test Kit นะครับแล้วมีการจัดแบบมินิมอลจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็ยังมีมาตรการนะครับที่เข้มงวดนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการคัดกรองคนเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่
ประเพณีที่งดงามที่ล้ำค่าของชาวเชียงใหม่เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ประเพณีที่สำคัญของชาวเชียงใหม่เองนะครับ